หล่อมาก
ตัวนี้โอเค
สมแล้วที่เป็นตัวแทนประเทศ คุณพี่เจ้าขา30,000
30,000นะโอเคคลิปนี้30,000
ทำไมดาราต้องมีอะไรประกบเยอะขนาดนั้นนะ
วันนี้รับบทเป็นพจน์อานนท์ครับ
เหมือน
มีคนบอกเหมือน ดูรวยมาก
ทองเต็มตัว
บุญตาเหรอโอ้เป็นบุญตาด้วยนางเอกนะ
ต้องโหวตอะไรไหม
โอ้โหวตค่ะโหวตได้เลยค่ะ
หรอ
ทำไมไม่บอก
เนี่ยแล้วนั่งตั้งนาน
ไม่เป็นพันโลงก็
ว้าวดูดิ finish look ว้าว เฮ้ยเดี๋ยว ความลับออกหมดเลย Happy birthday สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้เราจะมาถ่ายรูปนะครับ เป็น present ใส่ชุดไทยนะครับที่ watarun นะครับ
อ๋อ
ทีนี้ว่าเราจะไม่อาร์ตไม่เคยถ่ายเลยซึ่งวันนี้ได้เกียรติจากพี่อาร์ตนะครับเป็น
จะบอกว่าอาร์ตได้ถ่ายก่อนประเทศอื่นนะเพราะเป็นธรรมเนียมของทุกปีที่จะพา Mr. Bear International ครับมาใส่ชุดไทยถ่ายรูป
ครับผม
ปีที่แล้วก็
ถ่ายมาถ่าย
ปีนี้ก็เดี๋ยวก็มาอีกรอบนึง
ใช่ครับเดี๋ยวรอชม
ได้
มีคอนเซปต์ไหมครับ
คอนเซปต์ก็คือคอนเซปต์สงกรานต์
สงกรานต์อ๋อโอเคเดี๋ยวปังไม่ปังยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
เรามาดูว่าจะปังหรือจะยังไงกันนะ
ปังอยู่แล้ว
ดูจากอากาศ
ปังอยู่แล้ว
น่าจะปังนะ
วันนี้ฟ้าฝนเป็นใจแดดร่มแบบท้องฟ้าสดใส
วันนี้ถ่ายรูปสวยแน่นอน
อยากเห็นชุดละอยากเห็นชุดละ
อยากเห็นชุดยัง
เดี๋ยวไปดู
แล้วเราไปเลือกชุดกันดีกว่าว่าจะสีอะไรดี
โอเค
โอเคเดี๋ยวเราไปเลือกชุดกันดีกว่า
ครับผม Happy birthday เป็นไงวันนี้อากาศ ประมาณ50 องศา
เพราะว่าเดี๋ยวใส่ชุดไทยแล้วจะ
ชื่นใจตรงไหนก่อน50 องศา ร้อนเปรี้ยง อันนี้กลัวฝ้าขึ้นหรือว่ายังไง ตอนนี้เรามาจอดรถ
ให้มันเยอะกว่าเดิม
เรามาจอดรถที่ไหนนะวัดอะไรนะ วัดกัลยาณมิตรใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวจะเดินลัดไปที่ watarun ครับ
ใช่
ค่าตัวเท่าไหร่ก่อน
30,000
30,000นะโอเคคลิปนี้30,000มากับช่างหน้าช่างผม มือ top 5 ของประเทศไทยนี่
ถ้า30,000ออก3 วิ
เดี๋ยวขึ้นให้นะใครสนใจแต่งหน้าทำผมนะครับ แต่งดีมาก นี่ทุกคนเราเดินมาจากวัดกัลยาณมิตรใช่ปะตอกซอกซอยเขาจะมีป้ายบอกทางมาตลอดแล้วก็มาขึ้นสะพานเนี่ยแล้วก็ข้ามไป ว้าว ทุกคนอยู่นู่น watarun จะบอกว่าแดดแรงมากถ้าใครไม่ทากันแดดมานะ โอ้โหโคตร ลูกค้าครับสนใจกันแดดเข้าได้นะครับ
ร้อนไหม อยากถามว่าร้อนไหม
ต้องดูแขน
ให้พี่เขาเลือกให้ดีกว่า
ไอตัวนี้ได้ไหมสีทองทองขาว อันนี้ใหญ่สุดใช่ไหม
ได้อยู่แปลว่า
ได้ค่ะ
ได้ครับ <laughs> โอเค confirm
อันนั้นเป็นไซส์ XL เหรอ
เสื้อสวยนะครับเนี่ย
คิดค่าโฆษณาออกช่องด้วยนะคะพี่เบิร์ด
ใช่ไหมได้ไหมได้ไหม ค่าเช่าเท่าไหร่ครับโปรโมทได้ครับโปรโมทได้ค่าเช่าเท่าไหร่
ในวัดใช่ไหม
200ค่ะ
200ใช่ไหม
ชื่อร้าน
อันนี้ ชื่อร้านอะไรครับ
ด้วย
ฟางซินค่ะ
เขาเรียกอยู่หน้าไอ้กองทัพเรือเหรอ
ตรงข้ามวัดซอยอรุณอมรินทร์10ค่ะเลยอรุณอมรินทร์10มานิดนึง
ครับ
อยู่ตรงข้ามเซเว่นเลยจุด
มาเช่ากันนะครับถ้าเกิดว่าใครมาเที่ยว watarun นะอยากได้ชุดไทยสวยๆนะ เดี๋ยวขึ้นซับจีนให้คนจีนมาเนาะโอเค ร้านนี้ครับร้านนี้ ว้าว
สีขาว
สวยนะ
อะไรมันเล็กเปล่า
ขาวเหรอ
เขาคิดว่าตัวเองใส่แล้วลอยอ่ะตัวเองสูงอ่ะ
มันจะกลืนกับนั่นไหม
ขาวมีไหมครับ
ลายกระเบื้องที่วัด
ใส่ขาวไหมล่ะ
ลองขาวไหมขาวสวยนะ ขาวเหมือนจะใหญ่กว่าเทาป่ะครับ
ใช่ค่ะ
ลองขาวไหม
ต้องถอดเสื้อป่ะไม่ต้องก็ได้
ไม่ต้องถอดเสื้อ
ทำไมดาราต้องมีอะไรประกบเยอะขนาดนั้นนะ ขอจกก็ประกบไม่ห่างเลยค่ะ
นี่ขนาดยังไม่ดังนะ
ขนาดยังไม่ดังนะได้แค่ตำแหน่งนะ เดี๋ยวก็โดนปลดแล้วพวกนี้
คนนี้พูดนะครับเดี๋ยวโดนปลดออกกล้องไม่ได้ออกกล้องไม่ได้เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์
ถ้าเป็นสีขาวข้างบนข้างล่างเป็นสีอะไรก็ได้
ให้พี่เขาช่วยเดี๋ยวตะเข็บแตก
โอเค
หล่อมาก
ตัวนี้โอเค
สมแล้วที่เป็นตัวแทนประเทศ
นี่
เก่งมาก
อยากให้เห็นหน้าเมื่อกี้นะเขาพูดไปด้วยเบะปากไปด้วย อันนี้ดูแบบดูดีไปเลยดูผู้ดีผู้ดี
สีขาวดูดีนะ
สีขาว
ถ้ากางเกงต้องเป็นไซส์อะไร XL หรือว่า L ได้
4 XL
อันนี้เป็นสีน้ำเงิน
กระดุมหาย
อ่ะเดี๋ยวต้อง
เดี๋ยวพี่เขาสอยให้
ไม่เป็นไร
อ๋อต้องผูกเอว
ใช่
อ๋อมีซ่อน
XL
อันนี้ L
มีกี่สีอะคุณนี่
L
XL
L หรอ
L ใส่ได้เหรอ
อันนี้เป็นจงกระเบนใช่ไหมจงกระเบนสำเร็จ เออสวยนะ
จงสำเร็จ
น้ำเงินนี่สวย
อารมณ์เข้าวังเลยนะเนี่ย
พี่ว่าน้ำเงิน
ใหญ่ไหมใหญ่ไปนะ
เออน้ำเงินสวยกว่าครับ น้ำเงินเด่นกว่า
ใส่ได้ไหม
เข้า
ปกติไซส์อะไร
ถอดลุก
มันเข้ากับไอ้สีกระเบื้องลายที่เนาะเจดีเนาะพระปรางอะที่พระปรางอะมีฟ้าอ่อนด้วย
สูงมาก
ให้เดาครับสูงเท่าไหร่ครับ น้องเขาสูงเท่าไหร่
190หรือ200
อ่ะเอาคำเดียวคำตอบเดียว
190
190นี่เท่าไหร่
200
200เฉลยครับ194ครับ
196
เอาหกเหรอ
196
อ๋อเหรอมีมาแล้วมาแล้วเกณฑ์ครับ96ครับเมื่อกี้เขาบอกว่าไม่เหมือนค่ะ แต่สังเกตนิ้วนะเขาอยู่อย่างนี้ เนี่ยเขาอย่างนี้อยู่ในกระเป๋ากางเกงก็ไม่เหมือนคุณช้างนี่นะ เราลืมดูเมื่อกี้ น้องยืนเกรงเลยอะเอออันนี้ก็สวย
สวยนะ
สวยครับ อันนี้สวย
ลองไหม
อันนี้ไซส์อะไร XL หรือ
M ค่ะ
ฮะพี่น่าจะ XL นะ พี่หนาอยู่นะตัวหนาอยู่นะ เอ้าจริงเหรอ พี่ตัวหนาอยู่เด้อ
M
อ๋อ
หมายถึงเสื้อ
พี่ฝนพี่ฝน
พี่ฝนสวัสดีค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวความลับออกหมดเลย <laughs> ใส่หนามากไซส์ XL
ใช่ยี่สีชมพูแล้ว
มันอยากใส่สีชมพู
นี่ชอบ
มันชอบสีชมพูหวานๆใช่
ชมพูใส่ไม่ได้เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ชมพูใส่ได้
ไม่ลองดู
ไหมครับพี่
ชมพูตัว
ไม่ได้ค่ะ
นู่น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 
โอ้ใหญ่มากนะ
ใส่ได้แต่ว่ามันก็ใหญ่ลูกค้าต้องลองดู
ลอง
ลองว่าได้หรือเปล่า
อีนี่มันชอบอยากแต่ง
แต่ว่าเขาสูงไงมันก็อาจจะได้นะ
ฟ้าก็
เออชมพูฟ้า
นะ
อุ้ยเออ
ใช่
สวย
สวยนะ
อีนี่มันชอบแต่งหญิงค่ะ
อันนี้ออกได้ใช่ไหมอันนี้ออกได้ใช่ไหมเอาฮาๆนะ
ออกได้
โอเค
ลองเปลี่ยนชมพูดูลองเปลี่ยนชมพูดูสาวโตอินเวอร์
โตอินมากหน้า
สาวโตอิน
หน้าอีสานแต่งหน้าโตอิน
แกงกันเองค่ะไม่รู้นะคะแกงกันเองนะคะออกช่องนะคะไม่รู้ค่ะ
แต่ว่าสีฟ้ากับชมพูก็เข้ากันดูหวานหวาน
ใช่ สาวพาสเทลใช่ไหมพี่
ใช่ สวยพร้อมกางเกงกับพาเทลเอ้ยพอดีเลยอ่ะ
แป๊บนึงนะอันนั้นพาเทล
ไม่ได้นะ
อันนี้แต่อันนี้พันใส
อันนี้พันใสต้องกลับ
ได้อยู่
ได้ได้แล้วเดี๋ยวรัดเอวเอา
เอ้ยสวย
หล่อมาก
สวยดี
นี่ตัวแทนประเทศไทย
พอดีพอดีเลยวะ
เมษาเนี้ยแข่งแล้วพี่
ต้องโหวตอะไรไหม
โอ้โหวตค่ะโหวตได้เลยค่ะโหวตได้เลยค่ะตัวแทนประเทศไทย
เดี๋ยวโหวตรอเลย
ได้ช่องทางแล้ว
ไหน บอกสิว่าเราเวทีอะไรอ่ะ
เวที Mister Bear ครับผม
อินเตอร์ด้วย
International
ตอนนี้รอบอินเตอร์ครับ
โหวตอ่ะมี FC แล้วค่ะ
ที่ไหนที่ไหนที่ไหนบอก
จัดที่ไหนนะคะ จัดที่ไหนนะคะ
อยู่ที่สมาคมไทยจีนนะครับBTS สุรศักดิ์นะครับผม
คุณพี่เจ้าขา
พี่เจ้าค่ะ
ยักษ์สวยไหมคะพี่
สวยสุด
น้อยน้อยแต่มาก
ได้นะ แล้วก็ใส่เครื่องเงิน
ผู้ชายแต่งหญิงเป็นยังไงคะ
สวย
นี่
นางใส่มงกุฎ
อันนี้ค่ะ
นางใส่มงกุฎด้วย
เข้ามาเลยคนเยอะมากเข้ามาเลยค่ะ คนเยอะมากเข้ามาเลยค่ะเชิญค่ะ
ลูกค้าที่ผม
อันนี้
น่ารักเขาอวบๆนะเขาชอบ
มีพัดลมพกพา
มีพัดลมกลัวอะไร เอาเถอะนานๆทีมานะ
ดูพี่พศแต่งไทยชุดไทยวันนี้
ครับวันนี้รับบทเป็นพจน์อานนท์ครับ
เหมือน
มีคนบอกเหมือน
วันนี้พี่พจน์มากำกับอะไรหลวงพี่แชท
หลวงพี่แจ๊ดครับ ภาคพิสดารวันนี้
หอแตวแตกวะหอแตวแตก
แหวกหนี
หล่อมาพี่พจน์ อุ้ยลูกค้ามากค่ะพี่รับลูกค้า
เราเรียกแขกมาเรียกแขก
มันต้องมาสี
มาทันได้นะถ้าตัวเองอยาก
พี่จิ๋ว
แบบว่าแบบคุณพี่หมื่น
คุณพี่หมื่น
คุณพี่หมื่นแต่ขอเป็นคนพี่แสน
เดี๋ยวถอดเสื้อตัวไหนออก
ทุกคนครับช่วงนี้เสียงหายนะครับ เราลืมเปิดไมค์นะครับ ก็กำลังบิ้วน้องจิ๋วนะครับทีมงานของเรานะครับ ให้แต่งชุดไทยนะครับป้ายยากันฉ่ำๆครับเต็มที่เลยนะครับ กว่าที่จะใจอ่อนยอมแต่งนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะครับว่าแต่งแล้วจะออกมาเป็นยังไงครับ
นี่ครับชุดพี่จิ๋วเลือกชุดนี้นะ สีทองกับเขียวสวยมากนี่ แล้วก็ตัวนี้มาใหม่ครับ สีม่วงนี่เฉดนี้ยังไม่มีใครเปิดซิงเลย แต่ว่าเขาเลือกชุดนี้เดี๋ยวเรามาดูครับ before กับ after ออกมาจะเป็นยังไงจึ้งไม่จึ้งแล้วเราอ่ะแต่งไม่แต่ง
ดู
ไม่มีอ๋อโสดเนาะโสดเนาะ
นิ้วนาง
โอเคโสดนะโอเคโสดครับโสดครับ
ค่ะ อินสตาแกรม TADS MONSTR
DM มาได้ DM มาได้โสดครับโสดโสดตลอดกาล
ใช่หัวตายแล้วเจอกันค่ะ
ดูรวยไหม
ดูรวยมาก
ทองเต็มตัว
เออ
ไม่เอาไม่เอา
ท่านขุนท่านหมื่น รวยมาก นี่อ c เซสซอรี่เพียบครับร้านนี้บอกเลยมาแล้วบอกว่าเต็มเต็ม
พี่จิ๋วให้พี่เขา
นี่พี่อาร์ตเข้ามา เราทะลุมิติใช่ไหมครับพี่อาร์ตเราทะลุมิติมาจากโลกปัจจุบัน
สาวโตอินน่ะ
ทวีภพเหรอ
ฮะ แม่มณี
ทวีภพป่ะ
แม่มณีจันทร์
แล้วก็คือใต้ตา
เอออย่างเท่เลย
รักษา
โชโอ้โห before after อันนี้แค่ชุดนะ เดี๋ยวรอดูหน้าผมครับเนี่ยเป็นไงมันรู้สึกไงบ้างพอใส่แล้ว ย้อนยุคไหม <laughs> อารมณ์แบบว่าอยู่ยุคลพบุรีหรือศรีอยุธยา ประมาณนั้น หรือรัตนโกสินทร์ไม่รู้ นี่ชื่ออะไร บุญตาลำเจียก บุญตาเหรอ โอ้เป็นบุญตาด้วยนางเอกนะ ตายแล้วโบเมลดาก็มา
ลำเจียก
เอาลำเจียกตายแล้ว ลำเจียกตายแล้ว เออนี่ตอนนี้ลูกค้าเข้าร้านมาเพียบเลยนะครับ ตอนนี้ ลูกค้าเข้าร้านรัวๆ ปังๆ วันนี้
วันนี้ feel อะไร
feel คุณหนูคุณนายคุณชายตลอด
feel ขุนช้างวะ ขุนช้างขุนแผนวะ feel ไหนขุนช้างขุนแผน ใช่ไหม
ดีไหมชุดนี้ดีไหมชุดนี้ดีไหม โอเคได้เข้านะ
นะเดี๋ยวเราตัดภาพไปที่ไหนฮะ
watarun เลยดีกว่า
โอเคเดี๋ยวเจอกันครับ
ขายของฉ่ำเลย เนี่ย
บอกแล้วเก็บค่าโฆษณา
ใช่ไหมโอเคได้
นี่ tag ร้านพี่เขาด้วยนะใน story นะ IG มี IG
มี IG
มี IG พี่เขา
IG เท่าไหร่ครับ ชื่ออะไรชื่ออะไร IG
IG เท่าไหร่
จะซื้อ บอกชื่อ IG นะครับ นี่นี่นี่เขาให้ดูเลย
แท็กพี่เขา อย่าแท็กร้านผิดนะลูก
นี่
ฝากผิด
ขอนแก่นอำเภออะไร
อำเภอเมือง
โอ้โห เมืองไว้ก่อนเลยเหรอ
เมียงอำเภอเมียง
เดี๋ยว
ใกล้
ใกล้บ้านไผ่
ทำงานใกล้ๆบ้านไผ่
อ๋อ นี่ก็ขอนแก่น เกิดขอนแก่น
อ๋อ
จริงอ่ะอันนี้พูดจริงไม่ได้พูดเล่น
โอ้
ก็อีสานไง
อ่าฮะ
เอาอีสานหน่อย
ว้าวว้าว
ว่าบ่อยอยู่นะ
ว้าวบ่อยอยู่นะ
จริงๆว่างว่างค่ะ
ว่าง
เพื่อนไปดูมอเตอร์โชว์
เออ
ทีนี้ก็เลยแบบว่า
ไม่รู้จะไปไหน
ไม่รู้จะไปไหน
เราเป็นสาย content creator
ใช่เพื่อนสาวคนนี้เป็นสาย content creator
อืม
เป็นอินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์ TikToker
ใช่ดาราสาวท่านหนึ่ง
ท่านหนึ่ง
พอสอจีน หล่อไม่แพ้
เพื่อนบอกมันเหงา
หนูเหงา
เออ
ใครแต่งหน้าอยู่ก็จะเงียบกันทั้งนั้นเดี๋ยวอีก
เดี๋ยวพี่ขึ้นไปก็โดนเมาส์ พี่ก็โดนเมาส์
พี่ก็จะโดนเมาส์ฉ่
พี่ก็มี reference ยังไงนะแต่งประมาณไหน
ำยังเลยค่ะ
มีแนะนำ
มีแนะนำไหมคะ
แนะนำ
สาวโตอิน
โตอินเลย
โตอิน เอาแบบขาว
ที่พอสอจีน
เทาเลย
ไม่เทาคุณพี่เขาอยู่ในกล้องไม่เทา
จีนเทาแต่งหน้า
จีนเทา
แต่งหน้าแนวจีนเทา
หรือจริงๆแล้วคนเปิดคณะตลก
กรุงเทพกันใช่ไหม
อยู่ต่างประเทศ
อุ้ยตายแล้ว
ไม่ค่อยถนัดภาษาไทย
โอเค ถนัดภาษาอะไรคะ
ภาษาลาว
ภาษาลู
ภาษาลูน้องก็เป็นดารา
เป็นดาราท่านหนึ่ง
เป็นอินฟลูเอนเซอร์ดารา
เป็นลูกคนที่ต้น
แบบ
นี่ผู้จัดการคนที่ต้นรู้จักไหม
ไม่รู้จักค่ะ
ใครคะ
ใครคะ
ชอบมากค่ะใครคะ ใครคะ
รู้จักไหมคนที่ต้น เพื่อนรัก ไม่รู้
เอาสาย influ เหมือนกันแต่ผมไม่รู้จักคนนี้ต้น
ไม่รู้
ถามคนแล้วเขาไม่รู้จัก
เดี๋ยวพ่อบอกดังไง
เออ
ดังแล้วไง
ดังเกินไป
แค่ 800,000 sub ยังไม่มีคนรู้จักเลย ยกเขาทิ้ง
ตาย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 
เดี๋ยวจะไปตามตอนนี้เลย
กด sub ตอนนี้เลย
กด sub ตอนนี้เลย
ใช่ใช่
สงกรานต์มาเที่ยวกรุงเทพไหม
สงกรานต์เหรอคะ
อยากจะสัมภาษณ์ดาราคนนึง
นี่ไง
สงกรานต์แบบน่าจะไม่ได้มาแล้วเรานั่งเครื่องมาแล้วก็นั่งเครื่องต่อ
โอ้ย ต่อไปไหนอ่ะ
ว่าจะไปชุมพร
ชุมพรโอ้ยแวะกรุงเทพก่อนไหมสักคืนนึง
แวะกรุงเทพคืนนึง
ใช่นี่ไงมาเชียร์น้อง
วันที่เท่าไหร่คะ
13
ประกวด
ใช่
ที่
ที่อาจารย์
ที่
ที่
ทีซีออาคารไทยอยู่สุ
ประกวดอะไรคะ
สุรศักดิ์
แนะนำเมนูแนะนำ
แนะนำตัวแนะนำตัวแนะนำตัว
แนะนำ
สวัสดีครับ อาร์ตนะครับ Mr. Bear International Thailand ครับผมจะประกวดวันที่ 13 เมษายนนะครับ แล้วก็ที่นะครับอยู่ที่ใกล้ๆBTS สุรศักดิ์ที่อยู่ที่ไหนนะอาคารไทยจีน
ค่ะ
สมาคมไทยจีนครับที่ทีทีฮอชั้น 12 ครับ ห้องเนี่ยห้องเลย
อาบาโลน
อาบาโลน
คอนเวนชั่นฮอลล์นะครับอาบาโลนไม่ใช่อาบาโลนคอนเวนชั่นฮอลล์นะจำได้แค่นี้เนาะ อายันไม่รู้จำมันเนาะ
อาบาโลน
อาบาโลนคอนเวนชั่นฮอลล์ชั้น 12
มีค่าเข้าด้วยครับ แล้วก็มีปาร์ตี้ต่อด้วยนะ
แล้วถ้าพี่เข้ามา
ถ้าพี่เข้ามา
มันชมงานได้เลย
ฟรีเหรอ
ฟรีเลย
นี่อันนี้เจ้าของเวทีครับพี่อาร์ตเจ้าของเวทีใช่ครับ
เขาฟรีเลยถ้ามาได้เลย
นี่
เดี๋ยวแลก contact ไว้เนาะ
นี่
ไม่มาค่ะ
ช็อต feel มากช็อต feel มาก
แล้วเดี๋ยวเราจะไปไฮไป
ได้
นี่เห็นไหม
น่าจะไปตั้งแต่วันที่ 11
มีงานนะครับ มีงาน swim ว่ายน้ำเล่น เล่น
เป็นเหมือนรอบเก็บตัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
รอบชุดว่ายน้ำ
ไทยเป็นเจ้าภาพค่ะ
อ๋อ เป็นแบบประกวดอินเตอร์เลย
ใช่
รอบอินเตอร์
ประเทศไทย
ใช่ครับ
อุ้ยสุดยอด
ตบมือตบมือ
ชนะแน่นอนชนะแน่นอน
วันนี้จะคิดว่าทำมือไหม
จับอยู่เนาะ
หล่อสูง
ปีที่แล้วก็จับปีนี้ก็ต้องจับ
ก็เลยแบบว่าแบบที่ว่าจะมา 20 กว่าคนก็คือเป็นผู้เข้าประกวดใช่ไหมคะ ก็คือมาจากทั่วโลกเลย
ใช่
ยุโรปอเมริกา
ค่ะ
อเมริกาใต้
ค่ะ
ครับผมแล้วก็เอเชีย
อืม
ปีที่สองแล้วครับ
ค่ะ
แล้วปีหน้าจะไปจัดที่ฟิลิปปินส์
อืม
อะไรนะ
ทำไมไม่ไป
ทำไมล่ะอยากไปหรอ
อ๋อคนมงไม่ได้สวย
เออเธอไม่คิดว่าถ้าเธอได้มงปีนี้แล้วเธอจะไปอำลาตำแหน่งที่นู่นหรอ
อ้าวอ้าวเหนือชั้นเหนือชั้นเหนือชั้น เออ มันซับซ้อนมันซับซ้อน ใช่ ใช่มันซับซ้อนนี่ครับ น้องเขาแต่งเรียบร้อยแล้ว สวยงาม นี่ครับ
พี่ชื่ออะไรฮะ
ชื่อออน
นั่งฝั่งนี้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 คุยกับเรา
ความจริงตั้งใจจะมาดูงานนั่นนะงานเลยนะ
มอเตอร์โชว์
ไม่เพื่อนอยากมา แต่ว่าเราตั้งใจมากิน
ออกมา
เอามากิน
เรามาเราทริปเราตั้งใจมากินค่ะแต่ว่า
เราได้ไปกินที่ไหน
เออกิน
บรรทัดทอง
วันแรกมาคอปเปอร์ตอนเย็นมาบรรทัดทองแต่ให้เราก่อน
แต่พี่จะตอบหรือเปล่าไม่รู้
คิดว่าสภาพแบบนี้ควรเป็นอะไร
ไม่ใช่เหรอ
ฉันจะต้องไปสั่งสอนใครได้ ตัวเองยังไม่รอด
เป็นคุณหมอหรือเปล่า
พยาบาล
เราพยาบาลคุณหมอได้อยู่
อ่ะมีหนึ่งในสองนะ
อาพยาบาล
คุณหมอ
คุณหมอฉีด
คุณหมอฉีดได้ไหมคะ
อันนี้ไม่ได้ผ่านอบรม
อืม
นี่
หรอ
ทำไมไม่บอก
เนี่ยแล้วนั่งตั้งนาน นั่งตั้งนาน
หาหมอเนี่ย
ว้าว
กำลังสืบอยู่ เดี๋ยวจะแจ้งจับ หมอเถื่อนนั่นไงนั่นไงว่าแล้ว พีคได้พีค
พี่ถามหมอจะกินใช่ไหมคะเอาเลยนี่นะแล้วก็มานั่งไม่ยอมพูดนะพี่สาว
ซุ่มมาก
ซุ่มนะ
ฟังสิมันจะไปฉีดที่ไหนกัน
หาข้อมูลมาก่อนว่าต้องฟาซินเท่านั้นนะ
ใช่ ไทย costume ขึ้นชื่อในพศเนาะประเทศจีนจะต้องมาที่นี่เลย เออ เรามาที่นี่เลย
ฟาซินร้านเช่าชุดไทยอันดับหนึ่ง
นี่ โอ้โห นี่คิดสโลแกนให้เรียบร้อยเลยพี่อาร์ต
มันเป็นแบบอะไรนะนางฟ้าของหวาน
อื ม
มันมีที่มาและที่ไป
จริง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 
นิ้งไหน นิ้งไหน
นิ้งแดงไหน
นิ้งแดงไหน เออ นิ้งแดงไหน แต่ใส่ฟ้านะจ๊ะ ถ้าใส่แดงนี่เป๊ะเลยนะ
แล้วทำไมถึงเดาออกว่าเป็นไม่เหมาะกับพยาบาลแต่แอบ
ไม่ดูทรงน้องเขาไม่มีดูทรงเขาน่าจะใช่อะไรอย่างเงี้ยสักอย่างสักอย่าง
เปิดปุ๊บอ๋อ
แต่ปกติอยู่โรงพยาบาลจะไม่ได้ดูเป็นทรงแบบนี้
ใช่ใช่เราจะ keep look อีกแบบ
ไม่ใช่ค่ะไม่เป็นพันโลงก็
อะ เอาเหรอ นึกว่า keep look
คุณไม่เป็นหมออะไรคะ
หมอไม่ใช่ครอบครัวไม่
อ๋อ เอาแล้ว
นี่อยู่โรงพยาบาลโรงพยาบาลใหญ่
โรงพยาบาลสิรินธรเหรอครับอืม
อันนี้คนขอนแก่น
ใช่ผมเกิดที่ภูเวียง เกิด2 ปีแล้วไปโตเชียงราย
อุ้ยดีจังเราเกิดอยู่ลพบุรีแล้วก็ไปโตอยู่
เอาจริงเหรอ เออ
เพราะว่าชอบใส่เสื้อฟรีที่โรงพยาบาล
แล้วตรงนั้นแหละ
ใช่ เพราะว่าเรามีตาโรงพยาบาลไง เราไม่ต้องแบบไปซื้อเสื้อยืดซื้ออะไรเราใส่ของฟรี
ไม่ได้เร่งน้องไม่ได้เร่งไม่ได้เร่งใช่ไม่ได้เร่งไม่ได้เร่ง
พี่สาวเนี่ยแดดจะหมดแล้วนะแต่ไม่ได้บอกใครนะแต่แดดจะหมดแล้ว
ก็สวยหลังนอก
เดี๋ยว เดี๋ยวตอนนี้ทุกคนรอช่างภาพ
อยู่ว่ายังไง
หันมาหน่อยดิจุ๊บเชฟว้าว ว้าว
แล้วของปากแดงอยู่นะ
เดี๋ยวไม่มีแรงถ่าย
ยืนถ่ายวอล์กแต่งก็
โอเคเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยดูดิ finish look ว้าว ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปที่วัดอรุณนะครับ ไปถ่ายรูปกันเดี๋ยวไปดูนะครับว่ารูปออกมาจะเป็นประมาณไหนยังไง โชะว้าว ใครเอ่ยแม่นาย แม่นายเจ้าคะ วันนี้แม่นายมาถ่ายรูปที่มาชักภาพ <laughs> ต้องบอกมาชักภาพที่วัดอรุณหรือเจ้าคะ
ใช่เจ้าค่ะ
สวยเชียวแม่นายแม่นายโอ้โหดั้งแม่นายพุ่งมากเลย <laughs> สวยสวยสวย
การันตีคุณการันเตอร์ หนึ่งสอง หันก็มองกล้องหน่อย โอเค thank you ไม่ใช่ไทยแลนด์
สวัสดีไทยแลนด์
โอเค หนึ่งสอง
สวัสดีครับ ในฐานะของผู้จัดการประกวด Mr. Bear International ปีนี้นะครับผม 13 เมษายนนี้อยากให้ทุกคนนะครับมาชมการประกวด Mr. Bear International ในรอบ final นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีบัตรสามารถมาซื้อบัตรได้ที่หน้างานนะครับ ที่สมาคมไทยจีนนะครับ อาบาโลนนะครับชั้น 12 นะครับสำหรับใครที่มาดูไม่ได้นะครับ สามารถรับชมไลฟ์ได้ที่ช่อง YouTube Mr. Bear International ครับ ส่วนน้องอาร์ตอยากจะฝากอะไรครับปีนี้
ครับผมก็อาร์ตนะครับพรปวีณ์ นิมวันนะครับก็เป็นตัวแทนของประเทศไทยนะครับ อยากให้ทุกคนนะครับเข้ามาให้กำลังใจอาร์ตครับทั้งหน้างานและทางออนไลน์นะครับและผู้ประกวดทุกท่านด้วยนะครับ
ครับ แล้วเจอกันนะครับ
หนึ่งสองมองกล้องครับหนึ่งสองโอเค
ขอบคุณค่ะ
ครับสำหรับ Happy Birthday คลิปนี้นะครับ ใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยครับ เป็นกำลังใจให้เรา และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Welcome to Thailand. สวัสดีครับ อาร์ตพรปวีณ์ นิมวันนะครับ Mr. Bear International Thailand นะครับ วันที่ 13 นี้ก็จะเป็นรอบ final ของอาร์ตแล้วนะครับ อยากเชิญชวนทุกคนนะครับ เข้ามาให้กำลังใจอาร์ตและผู้ประกวดทุกท่านนะครับ ที่สมาคมไทยจีนนะครับ แต่ใครที่ไม่สามารถมาได้นะครับ สามารถดูไลฟ์ออนไลน์สดได้ที่ YouTube Mr. Bear International นะครับ
Happy birthday.